สวัสดีครับวันนี้นะครับมีรถบ้านเข้าใหม่นะครับ Honda City นะครับ ปี 2014 ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ได้เป็นสีดำด้วยนะครับเท่ๆเลยอ่ะมาดูสีรอบๆคันนะครับคันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับ ผมเลยทำรีวิวไว้ก่อนนะครับ เบื้องต้นนะครับผม ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวกล้องปรับโฟกัสก่อนนะครับผมโอเค เจ้าของเดิมนะครับใส่แม็กมาให้เรียบร้อยนะครับเท่ๆเลยนะครับผม เข้ากับตัวรถสีดำดี ด้านท้ายนะครับ บางจุดต้องเก็บงานบ้างนะครับผมจะได้สวยๆนะครับเวลาลูกค้าสนใจนะครับหรือมาดูนะครับผมมันจะได้ งานเรียบร้อยนะครับก็เลยรีวิวไว้ก่อนนะครับผม ด้านข้างนะครับ เรามาต่อกัน ภายในของ Honda City กันนะครับผม คันนี้นะครับลูกค้าเก่านะครับเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ สวยดูดีนะครับผม จุดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้นะครับผมมันขาดนะครับ เดี๋ยวจะแก้ไขให้นะครับผมดูด้านหลังกันครับผม เบาะด้านหลังครับไม่มีขาดนะครับผม ทางซ้ายและขวานะครับ จุดเนี้ยตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้นะครับผมแก้ไขให้นะครับ ครับเรามาต่อกันด้านท้ายของ Honda City กันนะครับผม มาถ่ายช้าๆนะครับ ด้านขวานะครับ ต้องอาจจะโฟกัสไม่ถนัดนะครับผมมาดู กันนะครับว่า ล้ออะไรมีไหม ล้ออะไรมีนะครับผมอ้าว ลูกค้ามี สายพ่วงแบตให้ด้วยนะครับผม ครับเรามาต่อกันด้านเครื่องยนต์ของ Honda City นะครับตัวนี้เกียร์ธรรมดาอย่างที่บอกนะครับ ดูรอบๆกันเลยเราดูให้กันชัดๆนะครับห้องเครื่องนี้ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับผม มาดูกันครับมีควันไหม โอเคใช้ได้เลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ Honda City นะครับเกียร์ธรรมดาปี 2014 นะครับผมจัดโปรโมชั่นนะครับเหมือนเดิมนะครับออกรถฟรีดาวน์หรือง่ายกว่า0 บาทนะครับผม สามารถปรึกษาเคสไฟแนนซ์ได้นะครับออกได้ทุกอาชีพนะครับผม และเหมือนเดิมอย่างที่บอกตามเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ